สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นเช้าวันใหม่นะคะ วันนี้มินจะพาไปเที่ยวที่ร้านของ Sujitrabasic นะคะ เป็นสาขาแรกของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าทางเข้านะคะจะไปทางไหนกันเนาะด้านข้างขวานี้จะเป็นโรงแรมอินทานะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะเดินไปเรื่อยๆเพื่อนๆเห็นไหมคะด้านขวาจะเขียนว่าอินทาสแควร์นะคะ เพื่อนๆเห็นทางแยกไหมคะจะอยู่ซ้ายมือให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะแล้วก็ตรงเข้ามายังตึกใบหยกบีแกลเลอรี่นะคะหรือว่าใบหยกสามของเรานั่นเองนะเพื่อนๆตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะที่ร้านจะเปิดจำหน่ายตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไปจนถึงบ่ายสามนะคะเป็นรอบตึกของ B Gallery หรือใบหยกสามนะคะเลี้ยวซ้ายมาเลยค่ะนะคะเห็นไหม อ้าวเจอกันอีกแล้ว Say hi ค่ะนะคะวันนี้ เจอกันที่เดิมเวลาเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าวันนี้ renovate ใหม่เพื่อนๆค่ะแนะนำเลยนะตรงนี้นะคะเป็นใบหยกสามนะสาขาแรกของเรานะคะเพื่อนๆดูก่อนว่า เห็นไหม บรรยากาศของร้านสวยไหมคะนี่คือใหม่เลยนะคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะคะแล้วคือแบบว่าสวยไหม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  แม่ค้าสวยไหมอ๋อไม่ใช่เนาะกางเกงนะคะเพื่อนๆค่ะมาใหม่นะคะแล้วเป็นอะไรที่แบบว่า อยากให้ทุกคนนะคะได้จับต้องได้ใส่ได้สัมผัสแบบสวยๆนะคะเนื้อดีๆนะคะอย่างเช่นเจ้าตัวนี้เลย เออนะคะเจ้าตัวนี้นี่คือแบบว่าสวยมากทุกคนนะคะ นี่นะคะ แบบที่แม่ค้าใส่อยู่เลยดึง ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้รหัส เก้าศูนย์เจ็ดห้า เนาะตัวที่แม่ค้าใส่อยู่ด้านในแต่งเดซี่แบบนี้นะคะเป็นผ้ายืดทุกคนค่ะปลายขาตัดนะคะสีเข้มคือสวยมากทุกคนค่ะนะคะถ้าใครชอบตัวนี้ยังมีครบไซส์อยู่นะเนื่องจากเขาเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะทุกคนค่ะโอเคเพื่อนๆค่ะอย่าลืมนะคะเป็นฝากไว้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นสาขาแรกของเราเนาะก็จะเป็น ซี เอ็กซ์ Store นะคะ and by SUJITRABasic Shop นะคะหรือว่าเป็นเพจ Facebook นะคะทุกคนค่ะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะในไลฟ์สดนะคะ ทุกคนค่ะราคาดีต้องฟาดในนั้นเลยนะคะ โอเค